ว้าวพี่น้อง หนึ่งปลาหนึ่งปลา หนึ่งปลาตำเจียว หนึ่งปลานิ่น อี แจ่วพริกดิบปลาแดกตอนใหญ่ๆครับผมปลาแดกปลาขาวผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อครับ ว้าวอลังการงาน สร้างตรงแพรว่า นี่ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลามาจาก แม่น้ำเสลภูมิ นัด เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผมจำแจ่วปลาแดกอู้ปลาแดก ข่อยก็ยังอยากสีกปลาแดกเท่เนาะข่อยจะไปหาหมอ
เฝ้าน้ำตาหน่อยนี่เลย
กินข้าวได้เช้าจังน้อยพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากินข้าวนำกัน มาหาได้อาบน้ำเฝ้าน้ำตาหน่อยตาหน่อยเราจะไปหาหมอ พี่น้องจ้า
เป็นยังเจ็บยัง
ตำแจ่วตำแจ่วตำแจ่ว
อย่าไปแกะอย่าไปแกะ
สีก่อน กูล่ะเฮ้ยแดงครึ่ง
กินนมปะ
มามามา
กินนมปะนี่ บ่กินบ่
เพิ่นกินข้าวหัวตะไปวันนึงนี่
บ่เอาปะ
มาจ้าพี่น้องจ้า หนึ่งปลานิน ตากปลาคอไว้ ที่ทอดมื้อแลงให้ตาหน่อยมื้อแลง จำจำจำ มามา หนึ่งปลา
อย่าไปแกะอย่าไปแกะ อย่างลูกกินทอดไข่ กราบสวัสดีครับกับ อัน วิวไหมเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวกับหนึ่งปลา ยัง
หยัง
เอายัง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไม่
มาหาแม่
อ่ะ
มาติหล่ะมา
มากินกับมากิน
เอิ้นย่ามากินข้าว
แม่มากินข้าว มากิน
มากินข้าว อีกให้ย่านั่งน้ำ
กินข้าว
เฮ็ดแนวกินน่ะ คือบ่ไปเบิด
หนึ่งปลา
เอาไปนั่งน้ำนี่
มา
นี่ให้ย่านั่งน้ำ
แม่ถอยให้ย่านั่งน้ำ
แม่มันนั่งเหมือนกันอยู่ดอก นี่มันฮ้อน
มันฮ้อนนี่นี่นี่ นี่ ให้ย่านั่งน้ำย่าบ่เห็นหูย่าบ่เห็นพาเขา
มาพี่น้อง
ลงไป
มันกินข้าวแล้วมันนี่กินข้าวแล้ว
เฮ็ดให้ตาเช้า
โอ้ย
มากินข้าวน้ำกัน
จะกินกับหยังเนาะแพ้
หนึ่งปลา
เพิ่นได้หยังกิน เจ้าได้หยังกิน
นี่ปลาไหม
ปิ้งตับไก่นะกูกิน
นี่ปลาอ่อนๆนี่ เอาไปฟ้าวกินกัน ไปหาหมอพี่น้อง
มื้อเว้นห่อเมี่ยง
เขานัดจะมา
เออ
ห่อเมี่ยง
เขาบอกให้กินข้าวเลย
มา เจ้าคือกินหั่น
ไปหิวเนาะ เพราะว่าเขาจะเอ็กซเรย์เขาบอกให้กินข้าวเด้
โอ้ เอ็กซเรย์กินได้ บ่แม่นเจาะเลือด
เอ็กซเรย์นั่นตัวเขาบอกให้กินข้าว มันจะเห็นปลาเห็นหยังหมด อีหลี
มันเปีย ข่อยฟ้าวนำไอ้หน่อย
นั่นเขาสำลา
แม่
ครับ
ฮะ นี่ยังเกาะ
ผักก็บ่ใส่เบิด
เฮ้ย ใส่หมดกัน
มันหลาย
มันหลาย นี่เจ้ากินหมดเป็นหยัง เอ้า กินปลานี่
ข่อยฟ้าวนำไอ้หน่อย
เข้าตอนเช้าหรือเปล่า แต่เก่าคือเข้าตอนแลง
ไปเอ็กซเรย์
ไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เขาให้กินข้าวอยู่บ่
ฮะ
ไปเอ็กซเรย์เขาให้กินข้าวอยู่บ่
โอ้ย ก็กินแล้วเนาะ
เจ้า
ตา ผู้ใดอยากทำความสะอาด
ค่ะ
ข่อยจะปลูกดอกไม้
เฮ็ดเป็นสวน
ปลูกหยอม น้ำมันหก
ปลูกมันงามนะแม่
ปลูกผักหอม
ปลูกผักหอม
ปลูกผักหอมบ่ได้ ไก่ตอด
ไก่เคียได้ล่ะ มันอันนั่น จักหน่อยก็ปล่อยไก่คนซะ ลงหากิน
ลงหากิน จ้างซะมันสิลงมาหากิน เอ้า บ่กินปลาเลยอีแม่ มันไก่บ่
สวยจังสิกิน
ก็กินข้าวบ่
กูปั้นกินแล้ว
อ๋อ งานแล้วกินข้าวแล้วพี่น้อง ไปเฝ้า ขอเบอร์หาไผเด้อ
ปลาแดกงาม
มาแต่ไหน
ก็เจ้าสินั่นล่ะ เจ้าเก่าแท้ล่ะ ก็เจ้าข่อยเอามาขายนั่นเลย
เบิดล่ะ
บ่แล้วพุ่น
อยู่เฮียนยายเจนบ่
บ่แล้ว
ฮะ
บ่ อยู่ตลาด อยู่ตลาด
อยู่ตลาด
เจ้ายี่เอา เจ้าก็เอาตักไปติล่ะ
ไม่เนี่ย
แค่เจ้าอยากมา มีกระปุกหนึ่ง แบ่งกัน ตวงนี้ดี
อันนั้นมันตวงอะ มันยังแซ่บปลาแดก
กินมื้อนี้บ่ถนัด กินขี้ซ้ายบ่ถนัด โอ้แซ่บคักพี่น้อง นึ่งปลาลำเจ้า
ตักปลาไปอยู่
มื้อแลงทอดปลา แดงอ่องตอง จับหนังลอกมันตัว ฮะ แมงวันหัวเขียวก็มี อีหยัง
อย่ามือ
อย่าไปทุบ มันช่วยจังหนึ่งอีก จะใบเขา
แซ่บ
ใบพระบ่รู้จัก
มันบ่เค็ม
มันพอดีเนาะ ปลาแดกห่าลางเจ้าเค็มกินบ่ได้
นั่นหางกู ใส่อันนั่น ใส่อัน ไว้ตั้งปีแล้ว ปลาแดกน้ำท่วม เอามากิน มันก็เค็ม
เอา มันว่ำเห็นไหม
อันนี้มันบ่เค็มแหม มันพอดี
มันพอดี
เอาถุงขยะครับ
ตำบักพริกดิบ
เอา
ถุงพลาสติก
มาแต่ไส
เก็บได้แม่ เก็บเผา
เอา
เผาซุมื้อ
มันถอดยอดเอาตัวซื้อ
เออ
เอานั่นใส่ เอาปุ๋ยใส่
จังน้อยก็ได้กินหมาก
เฮ็ดเป็นบวก เฮ็ดเป็นบวก เอาฝุ่นใส่ให้หัง บักม่วงน้อยหรือบักม่วงใหญ่เหรอ
ม่วงหวาน
ฮะ
ม่วงหวาน
ม่วงหวาน
ม่วงหยังบ่รู้
แต่แพ้ซื้อมากินน่ะ ไม่ยังม่วงดีๆ นั่นแหละ
คันบักม่วงน้อย ลกมันถิ่มโลด
บ่แม่นม่วงน้อย ม่วงน้อยบ่ได้ซื้อกินเลย
ม่วงหน่วยใหญ่ๆ แหม
บักม่วงใบโบก บ่เอา
บ่แล้ว
ต้น กูปลูกบักกัน ม่วง กูว่ามันบักม่วงเอิกล่อง เอาไปมาบัดแม่นม่วงใบโบก
ม่วงใบโบกตัว หายาก โอ้ย เขาเหี่ย เอาไปโลด ต้นหนึ่ง
ม่วงใบโบกด้วยแซ่บ
แซ่บอยู่ แต่ว่ามันหังหก
ข่อยสิเสียออกไปพุ่นอีก
เสียไปว่าถาง
เฮ็ดเป็นแปลนมันก็ตายอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
เฮ็ดเป็นแปลนมันก็ตายอยู่ได้ล่ะ
ก็ได้อยู่นะ ไอ้อย่างเอาเนี่ย คือนับดิตีนนิ้วมืออยู่
มันเหม็นปลาแดก
โอ้
เมืองมันปิดหูดังไว้ฮะ
แต่ยามลงหนีแล้วสนะ
ข่อยตำแจ่ว ข่อยตำแจ่วว่าแม่แม่เหม็นเหม็นหั่น
นับมือแล้ว นับมือสิตีอยู่ตีกินแล้ว น้อยเขาโรงเรียนนี่ก็เป็น นางสำอางตัว
เพศจนว่าติ
นางสำอาง น้อยไม้ไม่กินหยังกินทีละน้อยๆมันว่ามันอิ่ม
ข่อยเลยบ่อยากให้มันใหญ่แม่
บ่อย่างมันใหญ่มันสู้สีสบายซะบ่
ข่อยบ่อยากให้มันไปจากข่อยข่อยบ่อยากมันไป
เออบ่อย่างมันยังไปจาก
เออ
เฮ้ย มันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเออเออ
มันใหญ่แล้วมันก็สิไปหาเหตุการณ์เหตุงานข่อยบ่อยากให้มันไป
เอามึงบ่มันไปมันก็บ่ไปได้ล่ะมันก็สิต้องสิ ไปมันเข้าโรงเรียนมันต้องเรียนเห็นบ่อีตุ้ง แพงก็แพงบ่ได้
ไปก่อน
ไม่หยังเข้าบักหน่อยบ่เนี่ย
เออเขาคนนี้ สวัสดีครับ